โปรแกรม Professional Pro ของ Acrobat
ครับ
ชุดละ หมื่นห้าพัน บาท
อืม
ผมอยากจะซื้อสักชุดหนึ่งก็แหมคิดแล้วคิดอีกนะก็ต้องเก็บสตางค์
ครับ
เพราะว่ามันก็จำเป็นต้องใช้ พวกนี้เรายังไม่มีองค์วัตถุไม่มีองค์ความรู้ที่เพียงพอ ส่วนบุคลากรไม่ต้องพูดถึงเลยเราขาดมากทีเดียว
ครับ
หลายแห่งนำระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดไปตั้งไว้ในห้องยามรักษาความปลอดภัย โดยหวังว่ายามจะดู แต่ยามพวกนั้นไม่เคยมีการฝึกอบรมมาเลยว่า จะมอนิเตอร์กล้องแบบนี้จะดูตรงไหนจะดูอะไร
ครับ
จะสังเกตได้ไงว่าใครเป็นผู้ร้ายหรือไม่ใช่ จะดูสิ่งที่เป็นพิรุธหรือสิ่งที่น่าสงสัยว่าจะเป็นอันตรายเนี่ยมันคืออะไร ไอ้ลูกระเบิดมันไม่ได้แปลว่าเป็นลูกกลมๆมีสายชนวนแบบในหนังการ์ตูนที่เราดู
ครับ
มันอาจจะเป็นรูปรองเท้ารูปกระเป๋า เป็นรูปหมวก เป็นรูปยาสีฟัน เป็นรูปอะไรก็ได้ทั้งสิ้น เพราะว่าระเบิดมันเป็นระเบิดพลาสติกมันก็เหมือนกับดินเหนียวมันปั้นได้หมดนะครับ เป็นอะไรก็ได้ ถ้ารปภไม่มีความรู้พวกนี้ก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ดูอย่างอย่างการติดต่อสื่อสารของเรา เราใช้ Facebook เขียนนั่นเขียนนี่เดี๋ยวนี้ Facebook มันบอกแล้วท่านท่านอยู่ที่ไหน ผมเห็นเพื่อนๆก็ขึ้นมันจะบอกเลยอยู่สนามม้านางเลิ้ง อยู่วิภาวดีรังสิต นั่นคือการบอกเลยว่าแต่ละวันแต่ละวันท่านเคลื่อนที่ไปที่ไหน
ครับ
ถ้ามีคนอยากจะติดตามท่าน ง่ายๆไม่ต้องมาตามข้าอาจจะตามอยากจะเห็นท่านหน้าตาดี อยากจะตามจีบเนี่ย มันเฝ้าติดตามท่านแค่อาทิตย์เดียว
<chuckles> ครับ
มันจะรู้พฤติกรรมของท่านหมดเลย ท่านจะไปกินข้าวที่ไหน ไปคุยกับใคร ปีใครเป็นเพื่อนสนิท ท่านคุยกันเรื่องอะไร นี่ขนาดเราเป็นชาวบ้านเรายังทำได้ ถ้าหากเป็นรัฐบาลล่ะ หรือเป็นองค์การก่อการร้าย มันจะขีดความสามารถมันจะมากกว่าเราเนี่ยหลายหมื่นหลายแสนเท่าขนาดไหน นี่เป็นสิ่งที่คนไทยเรายังไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่ครับ
ซึ่ง ซึ่งเรื่องนี้เวลานี้ข่าวสารที่เป็นข้อมูลทั้งหลายก็ถูกเอาไปใช้ในสงครามจริงที่มีการทำการรบกันโดยใช้ข้อมูลเหล่านี้
ใช่ครับใช่
ในการทำการรบมาร์กกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็มีการปฏิบัติการด้วย
ครับ พวกนี้มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้ได้ทั้งหมดเลย
ครับ
แม้แต่ข้อมูลส่วนบุคคล อ่ายกตัวอย่างเช่นเรารู้ว่าคนคนนี้มีลูกเต้าเรียนที่ไหน ถ้าเขาเปิดเป็นผู้บังคับหน่วยที่มีความสำคัญเนี่ย เรารู้ว่าลูกเขาเรียนที่ไหนทำงานอะไรบ้านอยู่ไหน ผู้ร้ายหรือฝ่ายข้าศึกอาจจะไปจับลูกเข้ามา เพื่อข่มขู่ผู้บังคับหน่วย ไม่ให้ทำการรบได้เต็มที่มันทำได้หมดแล้วก็เป็นเรื่องง่ายด้วย และเป็นสิ่งที่คนไทยไม่ค่อยตระหนัก
ครับ
คนไทยนี่น่ากลัวมาก หูเบา
<chuckles> ครับ
ใน Facebook เชื่อคนง่ายเหลือเกิน ใครโพสต์อะไรมานิดก็เชื่อไปหมดละ
ครับ
เช่น
แชร์ต่อไปเลยครับอืมครับ
แชร์ทันทีทันไทย คือบางทีด้วยความปรารถนาดี ยกตัวอย่างเช่น การอ้างพระบรมราโชวาท หรือพระราชดำรัสต่างๆเนี่ย บางอย่างเนี่ยเราเห็นสำนวนเรารู้เราไม่ใช่พระราชดำรัสหรอก เป็นสำนวนไม่ใช่พระองค์ท่านแน่นอน แต่ว่าคนทั่วไปไม่รู้
ครับ
เห็นเขียนท่าทางจะดีนิดหนึ่งก็กระจายกันไปด้วยความปรารถนาดี แต่ที่จริงมันไม่ใช่ เมื่อมันใช่ก็กระจายสิ่งผิดๆออกไป แทนที่จะเป็นการเทิดพระเกียรติเนี่ยก็เป็นการทำให้พระเกียรติลดต่ำลงมาอีก เพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าอะไรที่เราไม่รู้จริงเนี่ยอย่ากระจายครับ มันจะเป็นผลเสียมากทีเดียว ผลดีไม่มีเลยนะครับ เป็นผลเสียอย่างเดียวครับ
ทีนี้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดความสนใจไปทั่วโลกก็คือ เดิมสิ่งเหล่านี้อยู่ในทางลับ แล้วก็มีการไปกระทำการกันโดยไม่บอกล่วงหน้า แต่กรณีนี้กลับหยิบเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาเป็นที่เปิดเผย แล้วก็ว่าจ้างประกาศจ้างเลย ซึ่งข่าวสารที่บอกว่าภาครัฐบาลเว็บไซต์เมโทรรายงานรัฐบาลอังกฤษได้ประกาศจ้างบริษัทเอกชน ห้า แห่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากในการที่จะให้ดูความเห็นของประชาชนของอังกฤษทั้งหมดต่อรัฐบาล โดยข้อความโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter และบล็อกต่างๆ จะถูกส่งไปที่ทำการของรัฐอย่างทันทีที่เรียกว่าเรียลไทม์
ครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นสองอย่างด้วยกัน
ครับ
ที่อังกฤษประกาศอย่างนั้นชัดเจนก็คืออยากให้ชาวบ้านรู้ว่ารัฐบาลสนใจนะอยากจะรู้ทุกสุขของท่าน
อ่า อ่า
แล้วเราจะได้ตอบสนอง
ครับ
ก็คือนักการเมือง
นักการเมืองครับอืม
<laughs> ที่ไหนมันก็เหมือนกันทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
อีกประการหนึ่งก็คือว่าเทคโนโลยีพวกนี้ความสามารถพวกนี้ระบบเอกชนเนี่ยมีความสามารถและทักษะสูงกว่าราชการ
ครับ
ทุกประเทศมันระบบราชการทุกประเทศมันจะมีปัญหาอย่างนี้ทั้งนั้นนะฮะยกตัวอย่างเช่นว่าเราไม่สามารถจะสร้างผู้เชี่ยวชาญได้ในเชิงลึก
อืม ครับ
ถ้าเป็นระบบราชการ เพราะประการแรกค่าตอบแทน
ครับ
ทุกประเทศถึงแม้จะเป็นประเทศร่ำรวยอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา ค่าตอบแทนค่ารัฐการของอเมริกา มันก็ต่ำกว่าเอกชนอย่างแน่นอนเลยนะ
ครับ
ประการที่สองก็คือว่ามันมีการปรับย้าย ถ้าเราอยากจะอยู่กับที่เราอยากทำงานเนี่ยมันมันไม่ได้เงินเดือนขึ้น
ครับ
ก็ต้องย้ายไปอยู่หน้าที่อื่น เช่นตอนนี้ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในงานนี้ ต่อไปท่านจะอยู่อย่างเงี้ยท่านก็ไม่เติบโต ท่านก็เป็นผู้บริหาร เมื่อเป็นผู้บริหารก็ไม่ได้ทำงานเฉพาะทางนี้แล้วก็ต้องขึ้นไปบริหารงานเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
ครับ
ดังนั้นไอ้ความรู้ความชำนาญที่สะสมมามันก็ขาดตอนไป นอกจากอยู่เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยก็สอนเรื่องเดียวทำเรื่องเดียวไปเท่านั้นเอง แต่ระบบราชการส่วนใหญ่ทำไม่ได้
ครับ
แต่เอกชนทำได้ เพราะเขาตั้งกิจการมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ เขาสามารถจะพัฒนาทักษะองค์ความรู้ต่างๆ จนทั้งมีความละเอียดลึกซึ้งในเรื่องนั้น ดังนั้นแนวความคิดใหม่ๆในการบริหารรัฐกิจเนี่ยก็คือการนำภาคเอกชนมาเป็นเครื่องมือ
ครับ
รัฐบาลเพียงแต่คัดหางเสือ ภาคเอกชนก็คือฝีพาย แต่ละฝีพายแต่ละคนมีความชำนาญเฉพาะทางในเชิงลึกอยู่แล้ว ก็เอาเข้ามาใช้ การสร้างอาวุธของสหรัฐอเมริกานะครับก็ใช้บริษัทธุรกิจทั้งนั้นนะเมื่อก่อนเนี่ยตอนก่อตั้งประเทศใหม่ๆ ตอนสู้อังกฤษเนี่ยเขามีโรงงานผลิตอาวุธที่เรื่องบริษัทสปริงฟิลด์ บริษัทสปริงฟิลด์สปริงฟิลด์เนี่ยเป็นเป็นบริษัทผลิตปืนไรเฟิลหรือปืนเล็กยาวบริษัทแรกในโลกที่สร้างเกลียวลำกล้อง เมื่อก่อนนี้ไอ้ปืนยาวยิงกันไม่มีเกลียว ก็เหมือนกับปืนลูกซองมันก็ขาดความแม่นยำไอ้สปริงฟิลด์ของสหรัฐเนี่ยคิดค้นเกลียวลำกล้องขึ้นมาได้ทำให้การยิงกระสุนเนี่ยยิงได้ไกลขึ้นและแม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต่อมาไอ้โรงงานเนี่ยก็เป็นของรัฐบาลเป็นของกองทัพ และต่อมาโรงงานนี้ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันนี้กลายเป็นภาคเอกชนเข้ามามีส่วนแล้ว แล้วก็การทำเทคโนโลยีที่มี เทคโนโลยีซับซ้อนระดับสูงเนี่ยก็เป็นบริษัทเอกชนทั้งสิ้น เช่นบริษัท Lockheed บริษัท Pratt and Whitney ที่ทำเครื่องบิน เครื่องบินรบเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยก็ใช้บริษัทเอกชน รัฐบาลเพียงแต่ว่าบอกว่าต้องการสเปคอะไร เช่น ฉันต้องการเครื่องบินสำหรับ ลงในเรือบรรทุกเครื่องบินได้ ต้องมีเครื่องยนต์สองเครื่องยนต์ขนาดนี้ขนาดนี้พิสัยเท่าไหร่ แค่นี้แต่ละบริษัทก็รับสเปคอันนี้ไปเขียนออกแบบของตัวเอง แล้วก็มาแข่งขันกัน แข่งขันเสร็จกองทัพก็ตั้งกรรมการขึ้นมาว่าเอาอันไหนดีที่สุดก็ซื้อมาใช้ มันก็จะได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ทำจากบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะครับ
ตรงนี้ก็เลยเป็นอันหนึ่งที่หลายคนอาจจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าข้อกำหนดต่างๆที่มีการกำหนดโดยรัฐบาลกลาง จะต้องเป็นข้อกำหนดที่บอกถึงวัตถุประสงค์และขอบเขตที่ชัดเจนใช่ไหมครับว่ารัฐบาลต้องการอะไรประเภทแบบไหนกรอบการทำงานมีอะไรบ้าง
ครับ
ลักษณะที่เป็นการกำหนดสเปคลักษณะแบบนี้เนี่ย คนที่กำหนดก็ต้องเป็นผู้ที่มีความเข้าใจพอสมควร
โอ้อันนี้ตรงนี้ใจมากเลยครับ
ครับ
ผมมีกรณีศึกษาอันหนึ่งนะ เพิ่งทราบมาไม่กี่เดือนนี่แหละฮะ หน่วยราชการหน่วยหนึ่งเนี่ยต้องการเขียนสเปคเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะมากเลย
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันกฎ ในเขตกรุงเทพเนี่ยนะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าเขาเขียน ที โอ อาร์ ไม่เป็น เพราะคนเขียน ที โอ อาร์ ไม่มีความรู้พอ
ครับ
ในเรื่องนั้น ก็ไปให้บริษัทแห่งหนึ่งรับไปด้วยเงินจำนวนมากทีเดียว บริษัทก็ไม่มีความรู้อะไรเท่าไหร่ก็มาคุยเจอผม ก็มาปรึกษาคุณจะทำไง ผมเห็นสเปคก็รู้เลยว่า คนออกแบบเนี่ยไม่เข้าใจ
ครับ
เมื่อออกแบบไม่เข้าใจก็เขียนคำสั่งผิด เมื่อเขียนคำสั่งผิด คนที่รับไปทำก็ไม่ค่อยรู้อยู่แล้ว โจทย์ก็ผิดอีก
ครับ
แต่เขาต้องทำตามโจทย์นั้น เพราะว่ามันมันเป็นข้อบังคับข้อตกลงอยู่แล้ว ก็เลยเลยเห็นด้วยความเสียดายว่าโจทย์ผิดแล้วคำตอบที่ได้มาก็ไม่ถูกหรอก ถึงแม้มันจะไม่ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันควรจะดีกว่านี้ แล้วรัฐบาลหน่วยงานนั้นก็ใช้เงินไปหลายสิบล้านเพื่องานนั้น
ครับ
นี่เป็นตัวอย่างที่ท่านได้ได้กล่าวชัดเจนมาก
ครับ
คนเขียนเนี่ยต้องมีองค์ความรู้ ต้องมีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะ ถ้าหากรัฐบาลไม่มีไม่เป็นไรหรอกครับ จ้างบริษัทเอกชน ให้ออกแบบโจทย์ให้ก็ยังได้นะฮะ
ครับ
เช่นยกตัวอย่างบริษัท Rand Corporation ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นคนเขียนยุทธศาสตร์ให้รัฐบาล เขียนยุทธศาสตร์เสนอไปรัฐบาลเห็นชอบไหมไม่ชอบปรับแต่งไง แต่ว่ามันการเริ่มต้นจากผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ ดังนั้นพอคนที่อ่านเนี่ยเขาเห็นว่าตรงใจก็นำไป ขยายผลต่อ
ครับ
ถ้าไม่ตรงใจก็กลับมาแก้โจทย์ได้ คือใช้ในทุกระดับเลย เพียงแต่บอกเป้าหมายกว้างๆนั้นเอง
ครับ
อย่าเฉพาะเจาะจงลงไป ก็คล้ายกับว่ากลายทำตัวเป็นคุณพ่อรู้ดี
ครับ
คือตัวเองไม่รู้ แต่อยากจะเขียนรายละเอียด พอเขียนรายละเอียดลงไปปุ๊บมันก็เป็นการมัดมือ
ครับ
ถ้าหากโจทย์นั้นผิด คำตอบที่ได้มันก็ไม่ถูก เมื่อคำตอบไม่ถูกท่านก็เอาไปใช้ไม่ได้หรือใช้ได้ไม่ดี
แต่ตัวเองก็ผูกมัดไปแล้วกับกับเงื่อนไขข้อตกลงนั้น
ผู้ ทำ มันมันกลับตัวไม่ได้แล้ว
ครับ
คนทำเองถึงแม้จะมีความรู้แต่เขาต้องทำตามคำสั่งที่ไม่ถูกต้อง อย่างเช่นให้ทำขนมเค้กแต่บอกว่าต้องใช้อะไรเนี่ยต้องใช้แป้งข้าวเจ้ามาทำ <laughs> เป็นต้นเนี่ย
ครับ
มันทำไม่ได้อยู่แล้วขนมเค้กด้วยแป้งข้าวเจ้าเนี่ยนะฮะหรือว่ามันไม่ก็เคยชินเนี่ยเขาต้องใช้แป้งสาลีแต่พ่อครัวที่รับไปทำคุณบอกให้ฉันทำอย่างนี้ฉันก็ทำให้
ครับ ครับ
กินได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวนะเนี่ยจะเป็นปัญหาแบบนี้นะครับ
นี่จะหมายถึงข้อกำหนดที่เวลาทีมบริหารจะต้อง กำหนดอะไรก็ตามในอนาคตแล้วก็ไปวางเงื่อนไขอะไรไว้ในเรื่องกรอบเวลาในงานที่ตัวเองไม่ถนัดด้วยไหมครับว่ายังไม่รู้สถานการณ์ข้างหน้าจะคืออะไรแต่ว่าพอไปกำหนดเวลาเอาไว้โดยชัดเจนสถานการณ์เปลี่ยนไปก็จะเปลี่ยนไม่ได้เพราะเวลามันถูกล็อกเนี่ย
ครับมัน
อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ที่ที่ไม่ยืดหยุ่นเพียงพอไหมครับหรือไม่เข้าใจต่อสถานการณ์
ครับมัน มันเสียประโยชน์ไปนะแทนที่จะได้ประโยชน์เต็มที่แล้วเราจะมีอย่างนี้หลายเรื่องมากเพราะว่านโยบายของเรานี่มักเกิดจากผู้บัญชาระดับสูงสั่งลงมา
ครับ
เอ้าฉันว่าเธอทำอย่างนี้ถึงจะถูก ไอ้วงจรจากตัวเล็กๆก็มันก็หมุนหมุนตามไป
ครับ
แต่ผู้บัญชาระดับสูงเนี่ย ไม่เข้าใจภาพโดยรวมเพราะตัวเองเติบโตขึ้นมาจาก ความเก่งกาจทางยุทธวิธีคือรู้เรื่องทักมีทักษะเฉพาะเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วก็เติบโตขึ้นไปเป็นหน่วยงาน
ครับ
เหมือนกับนักบินนักบินเฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์บินได้ไปสูงแล้ว
ครับ
ก็ก็ก็เครื่องจำกัดเครื่องมันจำกัดแบบนั้นไม่เหมือนเครื่องบินโดยสาร เมื่อมองเห็นรายละเอียดตัวเองขับเคยมองเห็นรายละเอียดหมดพอตอนนี้เปลี่ยนเครื่องบินไปเป็นขับเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ความสูงสิบกิโลเมตรเนี่ย
ครับ
มันไม่เห็นรายละเอียดแล้วที่พื้นดิน แต่กลับนึกว่าจะรู้ก็เลยเดาว่าควรจะไปอย่างนั้นควรจะไปอย่างนี้เหมือนกับตัวเองเนี่ยอยากจะลงทำหน้าที่เป็นรายละเอียดอีกซึ่งมันไม่ใช่เมื่อพอกำหนดรายละเอียดลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้
ครับ
ขอบเขตของงานเนี่ยมันแคบกว่าที่ควรนั่นผู้ระดับสูงเนี่ยจะต้องมองสูงขึ้นไปด้วย
ครับ
ตัวเองทิ้งรายละเอียดได้ละรายละเอียดนั้นไปให้เสมียนทำเช่นการพิมพ์เนี่ยจะยกแคร่ยังไงจะใช้โปรแกรมยังไงเสมียนทำถึงท่านจะพิมพ์ดีดเก่งก็ตามอย่าไปยุ่ง ท่านจะมองว่าเออจะเอาผลงานพิมพ์นี้ไปยังไงหรือจะพิมพ์เอกสารอะไรมากกว่าคือมองให้มันสูงขึ้น
ครับ
แต่อย่าไปติดในระดับยุทธวิธี ยิ่งสูงก็ยิ่งมองเห็นรายละเอียดไม่ได้แต่จะมองเห็นทางออกได้ที่อยู่ในระยะไกลๆร้อยไมล์สองร้อยไมล์ข้างหน้าเนี่ยบินสูงสักสิบกิโลมันมองเห็นหมดเลย
ครับ
ว่าจะไปทางไหนได้แต่ท่านจะไม่เห็นรายละเอียดอย่าไปแย่งงาน เสมียนทำงานรายละเอียดครับ
เรื่องวิธีการต่างๆ คนที่เขาอยู่ในความเชี่ยวชาญเขาก็จะมีวิธีการที่บางอย่างซับซ้อนบางอย่างอธิบายไม่ได้บางอย่างเป็นโน้ตฮาว
ใช่ครับครับ
แต่ว่าความความประสงค์ของผู้ใช้สามารถที่จะพูดโดยเปิดเผยประกาศเป็นขั้นตอนให้คนทั่วไปเข้าใจได้
ครับอาจจะบอกไว้กว้างๆแล้วก็ให้แต่ละบริษัทที่เขามีความรู้หรือหน่วยงานต่างๆมาเสนอ
ครับ
เมื่อเราเห็นข้อเสนอของเขาเนี่ยที่มันกว้างเขาอาจจะมองมุมนั้นมุมนี้แตกต่างแล้วก็ข้อดีต่างๆมาเขียน
ครับ
ที โอ อาร์ ได้อีก
ครับ
นะคือ เอ่ออย่างที่เรียนแล้วอย่านึกว่ารู้ทุกเรื่องแล้วก็ไปเจ้ากิจการสั่งให้คนนั้นคนนี้ทำหน่วยนั้นนั้นรับผิดชอบอย่างนี้หน่วยนี้รับผิดชอบอย่างนั้นทั้งที่ไม่รู้ว่าภารกิจเขาเป็นอะไร
ครับ
ที่ใส่ไปผิดภารกิจของเขาเขาก็ทำไม่ได้ถึงเขาอยากจะทำก็ตามครับ
คือเรายกกรณีของรัฐบาลอังกฤษที่ใช้วิธีการในสิ่งที่หลายคนคิดว่าน่าจะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล แต่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นการประกาศโดยทั่วไป แล้วก็กำหนด โดยรัฐบาลของอังกฤษก็จะกำหนด keyword สำคัญและหัวข้อที่ต้องการให้บริษัทเอกชนต่างๆไปดำเนินการ แล้วก็ให้บริษัทเอกชนเหล่านั้นทราบด้วยว่าต้องการเฝ้าดูหรือข้อความประเภทไหนที่จะเกิดประโยชน์กับส่วนรวมประกาศเป็น
ครับ
wording สำคัญให้ประชาชนทั้งหมดทราบเลย
ครับ ผมว่านอกจากนั้นแล้วก็คงมี keyword ลับที่เขาไม่บอกต่อสาธารณะเอาเขา
ครับ อืม
ไหนๆตามดูไอ้คำนี้หน่อยนะ
อ่าครับ
ดูคำนั้นหน่อยนะเพราะอังกฤษเนี่ยโดนการก่อการร้ายมากนะฮะหนักกว่าเมืองไทยนับไม่ถ้วนเลย
ครับ ครับ
ลอนดอนโดนระเบิดไปไม่รู้เท่าไหร่ โดยพวกตั้งแต่ ไอ อาร์ เอ และกลุ่มก่อการร้ายแม้แต่พวกมุสลิมหัวรุนแรงต่างๆเนี่ยเป็นเป้าอย่าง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 หนักเลยนะครับและกรุงลอนดอนเป็นนครที่มีกล้องโทรทัศน์วงจรปิดมากที่สุดในโลก
ครับ
เขาติดตั้งมาตั้งประมาณยี่สิบปีแล้วขยายขึ้นไม่มีที่ยังขยายมาตลอดถ้าท่านไปกรุงลอนดอนท่านจะเห็นกล้องติดตั้งแบบตัวเดียวตัวเดียวนะครับกล้องเขานี่หันไปไม่รู้กี่ทิศนะเสาเดียวนี่สี่ตัวห้าตัวหันซ้ายหันขวาสอดรับกันมีตาตาข่ายใยแมงมุมไม่มีทางหรอกที่รถคันใดคันหนึ่งจะหลุดรอดออกไปจากการติดตาม
ครับ
กล้องตัวนี้เสียกล้องตัวนั้นตามไอ้นี่หันหลังไอ้นี่เห็นหน้ามันสอดคล้องรับกันไปหมดเลยนะครับ
แสดงว่าวัตถุประสงค์ที่รัฐต้องประกาศต่อประชาชนก็ต้องประกาศเป็นเจตนาสำคัญ
ครับ
ว่าทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม แต่นัยยะในเรื่องความมั่นคงก็เป็นเรื่องที่อาจจะถือว่าอืมครับ
ก็ต้องคงต้องแฝงไปครับเพราะว่าข่าวข่าวเปิดเนี่ยสำคัญกว่าข่าวปิดเราสามารถหาข่าวกรองจากด้านข่าวเปิดได้ประมาณ
ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ไอ้ข่าวปิดที่แอบฟังดักฟังอะไรแบบในหนังสายลับมันก็มีบ้าง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะปัจจุบันนี้ข่าวเปิดนี่มันมันมันมากจนทั้งเราเราแค่กรองสำลักอยู่แล้วมันเยอะแยะไปหมด ต่างก็เขียนสำนักข่าวต่างๆวิเคราะห์หรือว่าติดตามพฤติกรรมของคนยิ่งคนที่มีความรู้เรื่องการรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็จะปล่อยตัว
ครับ
อยากจะและคนถ้าเป็นคนไทยยิ่งหนักเลยเพราะคนไทยขี้โม้ชอบคุย
ครับ
เก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ลูกเรียนเก่งเรียนที่นั่นที่นี่นั่นแหละเป็นข้อมูลข่าวสารหมดเลยอ๋อลูกเก่งแล้วอ๋อเรียนอยู่โรงเรียนนี้แหละโรงเรียนนี้ชั้นนำนะเลิกกี่โมง